สวัสดีค่ะทุกคนในช่องของ Puli Channel วันนี้จะมาพูดถึงการเปลี่ยนรายจ่ายเป็นรายได้ โดยใช้แพลตฟอร์มต่างๆทำอย่างไรนั้นเรามาดูกันนะคะ เราทุกคนมีสินค้าที่ใช้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้ว ที่เราต้องซื้อมาใช้อยู่แล้ว เราก็ใช้วิธีโพสต์รีวิว แนะนำสาธิตให้ดู แล้วก็ลงคลิปวิดีโอหรือรูปภาพใน TikTok หรือในแพลตฟอร์มอื่นๆนะคะ เราก็สามารถที่จะรับค่าคอมมิชชั่นได้ อันนี้เป็นการเปลี่ยนรายจ่ายให้เป็นรายได้นะคะ รับค่าคอมมิชชั่นไปเรื่อยๆ สะสมไป แล้วก็สามารถที่จะถอนจากบัญชีที่เราตั้งค่ารับเงินไว้นะคะ
ยืมเงินแหน่ ของปี ของเดือนสิงหา เพื่อ
การทำคลิปวิดีโอ ทำรูป ทำคอนเทนต์รีวิว ทำได้ง่ายๆนะคะ ไม่ต้องไปเลียนแบบใคร ทำตามที่เราคิดเราออกแบบเองได้ ไม่ต้องคิดเยอะ ในชีวิตประจำวันของเรา เราไปไหนมาไหน เราก็เอาผลิตภัณฑ์ติดตัวไปด้วย หรือเราต้องใช้อยู่แล้ว เช่น ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่ม เป็นน้ำ เป็นหม้อที่เราทำกับข้าว หรือว่าอุปกรณ์สำนักงานที่เราใช้อยู่ เราก็ถ่ายรูปลงอาหารการกิน แบบนี้ได้หมดเลยนะคะ ถ่ายรูปเก็บไว้ แล้วก็ไปโพสต์ในแอปพลิเคชัน ในแพลตฟอร์มที่เราเลือกไว้นะคะ
สวัสดีค่ะ ในช่องของ Candy Pop Beauty นะคะ
อย่างในช่องของ Puli Channel เราก็จะลงผลิตภัณฑ์ที่เรานำเสนอ
แล้วก็ครูปูลี่แพลตฟอร์มอื่นๆด้วยนะคะ วันนี้ครูปูลี่จะมาแนะนำ power bank
จากการที่เราซื้อมารีวิวแล้วก็บอกเล่าประสบการณ์การขาย
power bank ที่มาพร้อมสายชาร์จพร้อมใช้สี่สาย
ลงคลิปวิดีโอง่ายๆ
ใช้ Android ใช้อันนี้ iPad
หรือรูปถ่ายไว้ คนก็จะเข้ามากดดู ที่สำคัญความสม่ำเสมอกับความมีวินัย เราต้องลงทุกวัน สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมทุกคนนะคะ ท่านผู้ชมทุกคน แล้วก็เพื่อนๆ แฟนคลับ ผู้ติดตาม ผู้สนับสนุนในช่องของ Puli Channel นะคะ ช่องของ Puli Channel วันนี้ครูปูลี่ก็จะมาบอกมีสิ่งของต่างๆ วางอยู่รอบตัวมากมายเลยนะคะ วันนี้จะมาบอกว่า การเปลี่ยนรายได้เป็นรายรับทำอย่างไรนะคะการเปลี่ยนรายจ่ายเป็นรายได้เข้ากระเป๋าของเรา เปลี่ยนรายจ่ายให้เป็นเงินเป็นรายได้เพิ่มเข้ามาทำได้อย่างไรนะคะวันนี้จะมาบอกเคล็ดลับในช่องของครู Puli channel นะคะ ทีนี้ในปัจจุบันเนี่ยเราสั่งสินค้าต่างๆมากมาย เชื่อไหมว่าประมาณ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เลย ที่สั่งสินค้านะคะซื้อสินค้าจากแอปต่างๆ ที่เป็นแอปพลิเคชันออนไลน์นะการสั่งซื้อแบบออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มต่างๆ ที่เรารู้จักมากมาย เพราะว่าอะไรเกิดความสะดวกไม่เสียค่าใช้จ่าย แล้วก็เราสามารถที่จะดูช่องที่เรามีความน่าเชื่อถือ แล้วเราก็กดช็อปได้อย่างสบายใจ อีกทั้งมีโปรโมชั่นส่วนลดต่างๆ ให้มากมายจึงสะดวก แล้วก็มีการขนส่งในการันตีในเรื่องของราคาในเรื่องของการขนส่งด้วยนะคะทำให้ลูกค้าเกิดความเชื่อมั่น เพราะฉะนั้นการช็อปในแพลตฟอร์มออนไลน์ในปัจจุบัน จึงมีเปอร์เซ็นต์ที่มากขึ้นนะคะ แล้วก็มีผู้ที่นิยมจำนวนประชาชนที่นิยมเป็นจำนวนมากขึ้น ทีนี้ครูปุรีจะมาบอกว่าอย่างวันนี้ครูปุรีสมมติว่าครูปุรีซื้อลิปสติกไปนะคะหนึ่งแท่งราคา 120 บาทนะในวันนี้เสียค่าใช้จ่ายไปแล้ว 120 บาทอ่ะแล้วก็รับประทานอาหารไปอ่ะสมมติว่าวันนี้ใช้จ่ายไป 250 บาท วันนี้ใช้จ่ายไป 250 บาทนะไปกินข้าวขาหมูเนี่ยซื้อลิปสติกใหม่เพราะว่ามันหมดอะไรเงี้ย250 บาทนะจ่ายออกไปแล้ววันนี้ แต่ว่าวันนี้ยังไม่มีรายรับ เงินที่จ่ายมาจากไหน เงินที่จ่ายมาจากเงินเดือนประจำรายได้ประจำของเราใช่ไหมคะเงินเดือนที่เราได้รับเป็นประจำเดือน เป็นประจำทุกเดือนนะคะ เราเอาเงินตัวนี้จ่ายออกไป แต่ถามว่ารายรับเรามีเข้ามาหรือยัง รายรับเรายังไม่มีเข้ามา แต่เราใช้จ่ายทุกวันทำไมถึงบอกว่าใช้จ่ายทุกวัน <coughs> แม้แต่วันหนึ่งที่เราไม่ได้จ่ายเงินออกไปเลย แต่อย่าลืมว่าค่าอินเทอร์เน็ต ค่า Wi-Fi ค่าสัญญาณตรงนี้ หรือแม้แต่สุขภาพที่เราเสื่อมลงไปในแต่ละวัน เราไม่รู้ว่าสุขภาพเสื่อมนะ อย่างเช่นตับไตไส้พุงของเราเนี่ยมันเสื่อมไปตามอายุตามสังขารของเรา นี่คือค่าใช้จ่ายนะ ถ้าสินค้าเขาเรียกว่าค่าเสื่อมราคาใช่ไหมเพราะนั้นถ้าเป็นมนุษย์เราคนเราร่างกายมีความเสื่อม นั่นก็คือค่าใช้จ่ายที่รอวันที่เราจะได้จ่ายออกไป อันนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องตระหนัก เพราะฉะนั้นอย่างวันนี้ครูปุรีใช้เงินไป 250 บาท มีรายจ่ายออกไปแล้ว แต่รายรับยังไม่มีนะคะ รายรับมีตั้งแต่ต้นเดือน เอาเงินเดือนของตัวเองจ่ายไป แล้วทำยังไงถึงจะมีรายได้เข้ามานะคะ วิธีการคิดก็คือ <coughs> ถ้าสมมติเราซื้อลิปสติกนี้มา สมมติลิปสติกนี้ราคา 120 นะคะทำยังไงถึงจะมีรายได้เข้ามา เราก็เอาลิปสติกนี้แหละนะคะ ถ่ายทอดบอกเล่าประสบการณ์ เอาเราลองทาซิทาลิปสติกแล้วเป็นอย่างไรนะคะ ติดทนนานไหมอุ้ยสีแจ่มไหม มันเลิศมันเรอมัน ว้าวว้าวว้าวไหมแบบเนี้ย เราก็ทำคลิปวิดีโอทำรูปนะคะลงไป เสร็จแล้วเราก็ไปโพสต์ในแอปพลิเคชันออนไลน์นะคะไม่จะเป็น TikTok เป็นอะไร Lemon 8อย่างเงี้ยก็ได้หมดเลย ก็ทำคลิปในรูปแบบของเรา ไม่ต้องกลัวว่าไม่สวย ไม่ต้องกลัวว่าคนอื่นจะว่ายังไงนะคะ เพราะว่าเงินน่ะ เวลาที่เราทำแล้วเราได้เงินน่ะเข้ากระเป๋าของเรา เข้าบัญชีของเราไม่ได้เข้าบัญชีคนอื่นนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปสนใจคำพูดคนอื่นเขา เพราะว่าจริง ๆ แล้ว คนอื่นเขาก็ไม่ได้สนใจในตัวเรามากหรอก ถึงเราจะรวยจะจนมีรายได้ หรือไม่มีข้าวกิน เขาก็แทบไม่ได้สนใจตัวเรานะคะ เพราะฉะนั้นเราตั้งใจทำเอาแล้วทาซิเป็นยังไงทำคลิปวิดีโอสั้นๆ คลิปวิดีโอเดี๋ยวนี้มันสามารถที่จะถ่ายได้ในแอปต่างๆ มากมายใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็น CapCut Shorts แล้วก็อะไร Beauty Cam เนี่ยใช้ได้หมดเลย ในโทรศัพท์ของเราเครื่องหนึ่งมันสามารถใช้ประโยชน์ได้มากกว่ารับสายโทรออก หรือเอาไว้ฟีดดูแต่ละวันนะเพราะนั้นเราต้องมีรายได้เข้ามาเพิ่ม วันนี้เราใช้จ่ายไป 250เราลงคลิปวิดีโอวันนี้หนึ่งนะคะลงเมาส์นะที่เราใช้ชีวิตประจำวัน หรือเราซื้อถั่วมาทำกับข้าว ก็ลงคลิปวิดีโอนะคะ ลงคลิปวิดีโอไม่ต้องตั้งต้นเยอะ บางคนคิดเยอะ บางคนวางแผนเยอะ บางคนคิดมากไป จะทำแบบไหนจะทำแบบไหนจะทำออกมาแล้วแสงจะพอไหมทำออกมาแล้วจะสวยไหมโทรศัพท์ ราคาถูกจังเลย 4,000 5,000 กว่าบาททำออกมาแล้วจะดูดีไหมไม่ต้องไปคิดเยอะแบบนั้นนะคะทำเลย เพราะครูปุรี่ครั้งแรกที่ลงนะคะ แล้วก็มีคลิปแมสเนี่ยครูปุรี่ทำแบบเรียกว่าทำอะไรทำแบบทำไปเรื่อยๆลุยลุยลุยทำไม่ได้คิดอะไรนะคะ แต่ว่าทำเราสนุกที่จะทำเหมือนเราตอนเป็นจะมาพูดถึงว่า คนเราทุกวันนี้นะคะ ทิ้งโอกาส ทิ้งโอกาสแล้วก็ทิ้งเงินหรือเงิน5บาท10บาท29บาท100 2,000หรือว่าอะไรคนเราทิ้งไปในแต่ละวันทำไมถึงบอกว่าคนเราทิ้งเงินจำนวนนั้นไปในแต่ละวันหนึ่งสัญญาณอินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ตบางคนจ่ายเป็นรายเดือนใช่ไหมอย่างครูปุรีจ่าย380ต่อเดือนต่อเดือนต่อเดือน เราจ่ายอินเทอร์เน็ตไปแล้วเราทำอะไร รอรับโทรศัพท์นะรอรับโทรศัพท์โทรไปแค่นี้หรือเปล่า แล้ว 380 ที่เราจ่ายไปมันก็เป็นค่าใช้จ่ายที่ไม่ได้กลับคืนมานะถ้าเราคิดว่าค่าใช้จ่ายทุกวันนี้วันนี้เรากินข้าว 25 บาทนะกินข้าว 50 บาทเนี่ยเงินก็ไม่ได้กลับคืนมา เพราะนั้นเราจะปล่อยให้สัญญาณอินเทอร์เน็ตหายไปเฉยๆวิธีการก็คือ เรามีข้าวของเครื่องใช้ มีอะไรที่เราใช้แล้วนะเราถ่ายรูปลงถ่ายคลิปลงสั้นๆ1นาที2นาทีคือ8วินาทีอะไรเงี้ยแล้วก็ไปลงในแพลตฟอร์มนะคะเราลงไว้เรื่อยๆ หลายคนบอกว่าฉันลงไว้แล้วแต่ฉันยังขายไม่ได้เลย ระบบ AI หรือว่าออนไลน์เนี่ยจะเป็นระบบดักจับ หมายความว่าความสม่ำเสมอต่อเนื่องเห็นทุกวันเห็นทุกวันนะอย่างคลิปที่จะ mass ก็คือเห็นหน้าเรา คนนี้ออกกล้องทุกวัน คนนี้ออกกล้องทุกวันครูปุลี่ทำแบบนี้จนมีคลิป mass 3คลิปนะคะ ในช่องของครูปุลี่เป็นเล่าคอนเทนต์ให้ trick แล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับการเป็นนายหน้าสินค้า ก็มีคลิป mass โดยไม่ได้ตั้งใจวันนั้นประมาณทุ่มหนึ่งมานอนดูจำนวนผู้ชมเพิ่มขึ้นหลักพันหลักหมื่นมันเด้งเด้งขึ้นมา และจำนวนผู้ติดตามก็เพิ่มขึ้น นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วเราไม่รู้ว่านั่นมันคือคลิป mass พอเรามาดูตอนเช้า 60,000 กว่าคนดู 30,000 กว่าคนดูนะคะ ในระยะเวลาที่ทำจริงๆประมาณ 3 เดือนทำอย่างต่อเนื่องทุกวันนะ แล้วก็ลงคลิปเยอะและคลิปเป็นเอกลักษณ์ ไม่ได้ลอกเลียนแบบใคร เพราะฉะนั้นเพื่อนๆอย่าปล่อยสัญญาณอินเทอร์เน็ตให้เปล่าไปนะคะ ให้ทิ้งไปโดยเปล่าประโยชน์ ที่เราใช้ค่าใช้จ่ายไปทุกวัน เราอาจจะมีเงินซื้อ เพราะว่าเราเอาเงินประจำของเราเงินเดือนประจำมาซื้อ แต่ว่าค่าใช้จ่ายเหล่านี้มันหายไป แล้วไม่มีรายรับเข้ามา มันมีแต่รายจ่ายออกไปนะคะ ไม่มีรายรับเข้ามา แต่ถ้าเราทำคลิปวิดีโอทำอะไรทุกวัน อย่างวันนี้ครูปุลี่มีค่าคอมมิชชั่นเข้ามา100 100สมมติวันนี้ครูปุลี่กินข้าว50 บาท100อีก50 บาทก็ได้เข้ากระเป๋านะคะ แล้ว100ถ้าเราทำทุกวันทุกวัน เดือนหนึ่งมี 30 วันได้3,000เห็นไหมคะ มันจะจำนวนมากขึ้น เพราะฉะนั้นหลายคนมองข้าม อย่าง topper หนึ่งได้ค่าคอมมิชชั่น 29 บาทนะ29 บาท มันก็ได้ค่ากาแฟแล้วหรือได้อะไรแล้ว เราเก็บสะสมไว้นะคะ โคมไฟอันนี้ได้ค่าคอมมิชชั่น 8 บาทนะคะ power bank ได้ค่าคอมมิชชั่น 31 บาท แต่ละชิ้นแต่ละชิ้นที่เราลงทุกวันทุกวันเราลงไว้ ค่าคอมมิชชั่นก็จะรวมกันนะคะ รวมเป็นจำนวนมาก พอเรามีความจำเป็นเราต้องกดถอนเงิน เราก็ถอนเงินมาเก็บไว้ในบัญชีในอะไรของเราวางแผนการใช้จ่าย เพราะฉะนั้นอย่าปล่อยสัญญาณอินเทอร์เน็ตให้เปล่าประโยชน์ อย่าปล่อยเงินหลุดลอยไป ทุกคนมีโอกาสที่จะไขว่คว้าเขาเรียกเงินในอากาศใช่ไหมเงินในอากาศหยิบจับได้นะครูปุลี่เป็นนายหน้า TikTok Creator เนี่ยครั้งแรกจากผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง800 บาทเข้ามาตอนเช้า 800 บาท เมื่อวานฉันเพิ่งกดใช้ไป 800 บาท วันนี้เข้ามาอีก 800 บาท วันต่อมาวันที่คลิป mass นะประมาณ 3,000 นะคะ 3,000 กว่า 3,800 หรือ 3,500 โอ้จากนั้นครูปุลี่ปิ๊งเลยว่าทำทำทำนะคะ เราใช้เวลาว่างเราไม่ได้ทำทั้งวันเนี่ยอย่างเสาร์อาทิตย์เราทำชั่วโมงหนึ่งเวลาที่เหลือก็แล้วแต่เรา คนเรามีเวลาว่างอยู่แล้ว แต่ว่าพอมันว่างมากไม่รู้จะทำอะไรไม่มีเป้าหมายไงต้องมีเป้าหมายนะคะ มีเป้าหมายแล้วก็ลองทำดู เริ่มจากสิ่งของในบ้านของเรานะคะแล้วก็ถ่ายคลิปวิดีโอลงเล็กๆน้อยๆนะคะ ไม่ต้องเยอะเราก็ทำได้ต่อเนื่อง ก็ไม่ต้องไปเครียด ต้องไปเครียดกับคำพูดของคนหรือว่าคอมเมนต์หรือว่าอะไรนะคะ เพราะเรามีเป้าหมายอยู่ว่าเราจะทำไปเพื่อเราได้มีเงินนะคะ ได้มีเงินมีรายได้ แล้วถ้าคลิป mass หรือมันประสบความสำเร็จนั่นก็คือรายได้ออนไลน์ นะของเรา เพราะฉะนั้นแล้วก็ฝากไว้ว่าทุกคนสามารถที่จะมีรายได้นะคะ โดยเรารายจ่ายของเราเนี่ยสิ่งของที่เราซื้อมามาแปลงเป็นรายได้ให้กับเรา โดยใช้แพลตฟอร์มออนไลน์นะคะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วก็ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ